ไมล์น้อยแบบนี้จะหาได้จากที่ไหน Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Premium ไมล์ เก้าพัน จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลติ๊กนะคะเต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลย Toyota Veloz นะคะ เป็นรถครอบครัวขนาดกลางนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รุ่นพรีเมียมนะคะ สวยแค่ไหนไปชมกัน เดี๋ยวเราเริ่มมาดูจากห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ ห้องเครื่องเขาคือเดิมๆมากๆจากเม็ดอาร์คนี่อันเดิมหมดฝากระโปรงนี่ก็คือแบบใหม่มากๆจ้ะแล้วมาต่อกันที่สีตัวนี้นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ดีไซน์สีของเขาเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ ก็คือกระจังหน้าของเขามันจะใหญ่ๆแบบนี้ ส่วนของไฟกันบ้างนะคะ ไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ด้านในดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะมีสี่ช่องอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสีกันบ้างนะคะ สีของเขานี่คือแบบเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าอันนี้ก็คือออกห้างป้ายแดงมาเลย สีไม่ยังไม่มีมีการเก็บอะไรเลยนะคะ เดิมๆเลยคือจะบอกว่าคันนี้สวยมากๆ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้ออัลลอยนะคะล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานส่วนของกระจกนะคะ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ Smart Entry นะก็คือเราถือกุญแจไว้แล้วก็ก็เปิดตัวนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายของเขานี่เลย กว้างมากๆตัวนี้นะคะ สามารถพับเบาะนะคะ ลงไปได้หมดเลย ก็มาดูดีไซน์ด้านหลังกันโอ้โหด้านหลังของเขานี่โฉบเฉี่ยวมากตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟเส้นๆแบบนี้คือตอนกลางคืนเปิดไฟนี่นะคะ สวยมากๆเลยนี่ มาพร้อมกับโลโก้ Veloz นะคะ ตรงนี้ดีไซน์เขาสวยมากแล้วก็มีเซ็นเซอร์สองจุดนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์ท้ายสองจุดแล้วก็กล้องนี่จ้ะตัวนี้กล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของภายในกันนะคะว่ารถคันนี้มีออปชันอะไรเพิ่มเติมมาให้บ้างนะคะ เริ่มนี่เลยจากหน้าจอนะคะ หน้าจอของเขาจะเป็นจอ touch screen นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ touch screen นะพวงมาลัย multifunction นะคะ ครบครันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ใครที่มีโทรศัพท์หรือว่าแบตใกล้จะหมดนะ เราสามารถเสียบตรงนี้ได้เลยนะนี่ เป็นแท่นชาร์จแบตใกล้ๆมือเราเลย ที่สำคัญเลขไมล์ เก้าพันสามร้อย เท่านั้น ไมล์ไม่ถึงหมื่นเลยนะคะ หาน้อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าส่วนของด้านหลังนะคะ ส่วนของด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ จะมีแอร์ราวด้านหลังให้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็กว้างนั่งสบาย เดี๋ยวเราไปฟังราคาและโปรโมชั่นกันค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหานะคะ รถครอบครัวนะคะ ขนาดกลางราคาย่อมเยานะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ Toyota Veloz นะคะ ปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะคะ ไมล์เพียงแค่ เก้าพันสามร้อย เท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงนะคะ แปดแสน กว่านะคะ พอมาเป็นมือสองปุ๊บ เหลือเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประหยัดไปเลย สองแสน นะคะ ลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามาดูรถจริงเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ปากน้ำเกรียงไกรทุกสาขานะคะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เซลติกด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ